ครับผม สมุนไพรตัวนี้ก็ยังมีอีก อย่างหนึ่งที่เพิ่นแก้ได้ครับผม มันไผเป็นลมพิษ ผดผื่นคันตามเนื้อตามตัวลมพิษนี่มันจะเกิดขึ้นตามแขนตามขาตามกระตูเฮานี่เกาตัวใดมันสิลามไปเต็กพี่น้อง แห้งเกาแห้งคันแห้งลามไปเต็กพี่น้อง ให้ท่านเอาใบพลูใบหนึ่งนะครับเด้อ หรือสองใบก็ได้พี่น้อง ให้ท่านเอามาบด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 ละเอียดเป็นน้ำให้มันเป็นผงแล้วเอาเหล้าขาวพี่น้อง เอาเหล้าขาวมาผสมเลยพี่น้อง ให้ท่านเอามาทาตามเนื้อตามตัว ตามที่ท่านเป็นผดผื่นคัน ที่เฮาเกาไปแห้งเกาแห้งลามนั่นแหละพี่น้อง เอามาทาพี่น้อง ลมพิษของท่านสิหาย แบบนี้แล้วล่ะพี่น้อง ไผเคยเป็นลมพิษไผเคยแพ้ผดผื่นคันหมดละ แล้วมันก็สิบ่เกิดขึ้นอีกพี่น้องลมพิษ แก้ด้วยใบพลู กับเหล้าขาวประมาณ จัก5 บาทนี่แหละพี่น้องหรือใส่เหล้าขาวพอเป็นน้ำ พอให้น้ำตัวยาออก แล้วก็ท่านก็เอามาค่อยๆทาตามเนื้อตามตัวท่านที่เป็นลมพิษเป็นไผแพ้ฝุ่นแพ้หยัง ก็คือสิพากันหูจักอยู่เนาะครับเนาะ ว่าลมพิษเป็นแนวใด ให้ท่านเอามาทาเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากนั้นลมพิษของท่านสิหายไปเลยพี่น้องเออ ผมเคยเปลี่ยนอยู่พี่น้องแต่ลมพิษ คันตามเนื้อตามตัวเรา มันคันแห้งเก่าแห้งลาม แห้งคันพี่น้องเออ มันจักมันเกิดจากอาการอย่างผมก็บ่รู้คือกันแต่มันคันเป็นผื่นไปเลยพี่น้องเอามาทารับรองว่าแบบนี้พี่น้อง สมเหล้าขาวเล็กน้อยเด้อพี่น้องเด้อ อาการลมพิษของท่านสิดีขึ้น เอาคลิปนี้กะ ขอจบคลิปแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อขอขอบบุญขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดถึกใจก็ได้ผู้ใดบ่ถึกใจก็กดติดตามให้คือเก่าหั่นล่ะพี่น้องขอบคุณครับผม